ดีครับ
สำหรับวันนี้นี่มายื่นอะไรยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับในเช้านี้นะครับนะผมก็มายื่น2เรื่องนะครับนะก็เรื่องแรกก็เป็นคดีของผมเองนะฮะที่อยู่ในขั้นปปช.นะก็เป็นคดีที่ พนักงานสอบสวนสน.เตาปูนนะฮะได้ ส่งสำนวนมายังปปช.ผมก็มายื่นเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับก็เป็นการยื่นเอกสาร ในรายละเอียดต่างๆนะครับนะในเรื่องของคดีของผมเองนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็ขอไม่เอ่ยถึงแล้วกันเพราะมันเป็นรายละเอียด ในคดีนะครับนะก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเพราะก็เป็นการยื่นตามขั้นตอนนะของกระบวนการเพราะว่าขณะนี้ เมื่อส่งสำนวนผมมายังปปช.แล้วนะฮะสถานะผมก็เปลี่ยนไปนะจากเดิมผมต้องกลับเรียน ข้อมูลให้สื่อทราบว่าจากเดิมเนี่ย สถานะผมเนี่ยถ้าอยู่ในชั้นสอบสวนของสน.เตาปูนนะฮะสถานะผมแบบเป็นผู้ต้องหานะครับเมื่อ ส่งสำนวนนะกรณีเจ้าที่รัฐปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยส่งมาให้ปปช.แล้วสถานะผมก็จะเปลี่ยนจากผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้ถูกตรวจสอบนะครับนะเพราะฉะนั้นขั้นตอนการตรวจสอบการสอบสวนปปช.เนี่ยมี 3-4 ขั้นตอนนะครับถ้าตรวจสอบแล้วนะครับ มีมูลนะครับก็ต้องตั้งไต่สวน ถ้าตั้งไต่สวนแล้วให้ชี้แจงอีก มีหลักฐานเพียงพอว่าผิดก็ต้อง แจ้งข้อกล่าวหานะครับเมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ให้ หักล้างเอาพยานหลักฐานต่างๆมาชี้แจง ถ้า ฟังได้ว่าเป็นผู้กระทำผิดก็ต้อง ชี้มูล นะแล้วก็ส่ง สั่งฟ้องคดีไปยังพนักงานอัยการนะครับอันนี้ขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้นะ ในกฎหมายปปช.เนี่ยก็ถึงมีหนังสือแจ้งเวียนไปยังทุกส่วนราชการนะว่าตราบใดก็ตามที่ยังปปช.ยังไม่ชี้มูลนะครับถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับนะอันนี้เป็นหลักกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็นำข้อมูลเอกสารต่างๆนะที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่ผมจะต้องใช้ต่อสู้คดีเนี่ยก็มายื่นนะตามกระบวนการขั้นตอน ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคเอาเรื่อง
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ
นี้คดีที่ท่านมายื่นปปชวันนี้ก่อน
ครับ
ไอ้ส่วนที่ไอ้สำนวนค้างเก่าของเตาปูนเนี่ยก่อนหน้านี้ทางปปชเนี่ยเคยร้องถามไปยังพนักงานสอบสวนแต่พนักงานสอบสวนยังไม่ส่งมาตรงนี้มันเป็นเรื่องของท่านใช่ไหม หมายถึงว่าเป็นเรื่องเดียวกับที่ท่านมายื่นสำนวนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้เขาส่งมาแล้วนะ ตอนนี้เขาส่งสำนวนมาแล้ว
ที่ทางอัยการร้องขอไปยังพนักงานสอบสวนนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ อย่างนี้ เราแยกอย่างนี้นะครับนะคือเฉพาะของผมเนี่ยสน.เตาปูนเนี่ยส่งสำนวนมายังปปช.แล้ว
นะฮะ
นะอันนี้จบนะ
นะฮะ
วันนี้สน.เตาปูนก็คืนเงินประกันผมแล้ว นะเพราะฉะนั้นสิทธิในการควบคุมตัวอะไรต่างๆเนี่ยจบแล้วในส่วนของตำรวจนะคืออย่างนี้ผมอธิบายอย่างนี้นะครับหลักกฎหมายแล้วกันนะ ถ้าเป็นกรณี ที่เป็นเจ้าที่รัฐนะครับนะ กระทำความผิดนะ ปฏิบัติหน้าที่มิชอบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่แจ้งผมความผิดฐานฟอกเงินอะไรต่างๆนะครับนะซึ่ง ก็ผมก็เป็นเจ้าที่รัฐนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนกรณีเป็นเจ้าที่รัฐปฏิบัติหน้าที่มิชอบเนี่ยนะการดำเนินคดีเนี่ยจะต้อง เป็นอำนาจของปปช.นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในส่วนตำรวจเนี่ยนะก็จะเป็นแค่เพียงอะไรครับเครื่องมือชั้นต้นนะครับในการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพราะกฎหมายเนี่ย เขียนไว้อยู่แล้วว่าในพรบปปช.นะฮะในเขาเรียกว่าพรบประกอบ รัฐธรรมนูญนะครับว่าโดยการป้องกันปราบปรามการทุจริตนะมาตรา 48 นะ เขาเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่ากรณีเจ้าที่รัฐกระทำความผิดนะ ให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้น นะครับแล้ว ส่งให้ปปช.ภายใน 30 วัน นะครับว่าให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไป สอบสวนออกหมายเรียกออกหมายจับต่างๆนี่ผมได้พูดอย่างนี้นะฮะจนกระทั่งมันเลยเวลาไป เกือบ4 เดือน 4 เดือนกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่เป็นไรส่วนนั้นก็เป็นเรื่องของปปช.ที่จะพิจารณานะครับว่าการสอบสวนซึ่งผมก็ได้ยื่น หนังสือไปถึงปปช.แล้วว่า ให้ดำเนินคดีกล่าวหาดำเนินคดีกับคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมดนะกรณีที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบโดยการสอบสวนมิชอบนะครับ แต่ต่างๆนะอันนี้เป็นของเก่านะวันนี้ เพราะฉะนั้น ในส่วนที่ถามเมื่อกี้ว่าอัยการใช่ไหมครับ ก็อัยการเป็นเรื่องของลูกน้องผม8 คนแยกดีส่วนนะ
ของท่านเนี่ยเป็นท่านหนึ่งคนแล้วก็ ผู้ร่วมกระบวนการนั้นอีก3คนรวมเป็น4คนหรือ5คนใช่ไหมคดีนั้นใช่ไหม
ใช่คดีนั้นแต่ว่าอย่างนี้ คือของผมเนี่ย วันนี้ สำนวนผมเฉพาะผมเนี่ยส่งมาปปช.แต่ส่วนของลูกน้องผมเนี่ย8 คนแล้วกันผมอธิบายง่ายอย่างนี้นะ8 คนเนี่ยพนักงานสอบสวนสั่งฟ้อง นะก็ส่งสำนวนพนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปที่อัยการ ใช่ไหมครับไปที่รู้สึกว่าจะไปอัยการปราบทุจริตตามขั้นตอนนั่นแหละ แต่ทราบว่าชั้นต้นตอนนี้ทราบว่าทางพนักงานอัยการเนี่ย ส่งสำนวนกลับมายังพนักงานสอบสวนแล้ว นะ เพราะว่าผมคาดว่า อัยการน่าจะพิจารณาแล้วนะว่าสำนวนเหล่านี้มันไม่ได้เป็นอำนาจ ของ อัยการ ถูกไหมครับเป็นอำนาจของปปช.นะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออัยการส่งสำนวนกลับมาให้พนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนก็ต้องส่งสำนวนมาปปช.ถูกไหมไปนี่อันนี้ผมมองในแง่ผมที่ผมต่อสู้มานะ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าไม่งั้นต่อไปเนี่ย ใครจะไปแกล้งกันเนี่ยนะครับสมมติว่าผมจะไปแกล้งนักข่าวเนี่ยผมก็โอนเงินจากบัญชีม้าไปหานักข่าวเลย แล้วผมก็สอบเลยแจ้งข้อหาเลยอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมถูกไหมครับนะหรือว่า ผมจะไปแกล้งใครเนี่ยผมก็เอาซองสตางค์ไปวางบนโต๊ะคนนั้นเลยแล้วผมก็ดำเนินคดีเลยนะมันเป็นธรรมที่ไหนนะครับไม่งั้นต่อไปถ้าผมจะแกล้งใครเนี่ยนะผมก็เอาซองเงินไปวางบนโต๊ะนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะเก็บภาพต่างๆนะครับแล้วก็เอามาตั้งกรรมการสอบสวนไล่ออกไปเลยนะครับนะซึ่งมันห่างไกลเยอะนะผมต้องเรียนแบบนี้มันห่างไกลเยอะนะครับนะการ วันนี้มันมีหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆเห็นเองนะก็ต้องเรียนว่าวันนี้เรื่องการสอบสวนขนาดอัยการสูงสุดยังต้องส่งสำนวนกลับมายังพนักงานสอบสวนเลยนะครับเพราะท่านรู้แล้วว่า ท่านไม่มีอำนาจในการสอบสวนคดีที่เจ้าที่รัฐเป็นผู้กระทำความผิดนะโอเคไม่ได้บอกไม่ได้มันเป็นรายละเอียดสำนวน บอกก็เดี๋ยวก็งงกันอีกนะเราไม่พูดดีกว่านะ
ทางปปชเรียกเอกสารหรือว่าทางท่านเอามาให้ทางปปช
ก็เป็นกระบวนการมันเป็นขั้นตอนอ่ะมันก็ต้องชี้แจงต้องอะไรมันมีหลายขั้นตอนนะมันไม่ได้จบแค่นี้เดี๋ยวผมก็ต้องเอามาอีก
เอกสารที่ว่านะเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเงินหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการ
ก็ทั้งหมด นะทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดนะ
ตามที่มีการกล่าวหาตั้งแต่แรก
ใช่ก็หมายว่ามีการกล่าวหาอะไรผมก็ต้องชี้แจงไปตามนั้นนะมันเป็นกระบวนการเนี่ยมันเป็นขั้นตอน วันนี้ผมจะถือว่าผมเป็นผู้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบถ้าพบผิดก็ต้องตั้งแต่สวนแต่ถ้าตรวจสอบแล้วไม่ผิดก็ผมถือว่าก็ยุติมันมีสองทางเลือกนะ
ก็คือที่พนักงานสอบสวนเคยให้ข้อมูลว่ามีการตรวจสอบเรื่องอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ผมก็ยื่นไปตามนั้นนะครับนะ
มีเรื่องเงินและเตาปูน
อันนี้ขอไม่พูดแล้วกัน มันเยอะมันยาวอ่ะก็รู้อยู่แล้วก็ออกข่าวมาหลายรอบแล้วนะ ดีไหมนะเพราะว่ามันก็ตั้งแต่เรื่องเงินเส้นทางการเงินต่างๆมันหลายเรื่องนะ รวมเรื่องฟอกเอางี้ที่ผมโดนคือเรื่องฟอกเงินนะผมก็ต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการนะครับนะนะเอาตามข้อหาที่เขากล่าวหาผมแล้วกันนะนะครับตอนวันนี้มายื่นกล่าวหานายกรัฐมนตรีนะครับนะวันนี้มายื่นกล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรีนะ คืออย่างนี้ถ้าสื่อเห็นได้ว่าผมได้เคยมายื่นกล่าวหาไปครั้งแล้วนะครับ เมื่อ วันที่22นะครับนะ22นะฮะแล้วผมก็ได้ถอนในวันที่23นะฮะทีนี้ วันนี้ผมก็มายื่นกล่าวหา แล้วก็ ยื่นตัวเองเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าที่ผมต้องมายื่นใหม่เนี่ยเพราะว่าวันนี้ผมมายื่นแล้วผมถอนเนี่ยผมทราบว่าท่านผบ.เสรีท่านมายื่นแล้วนะครับเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนนะครับแต่ตอนหลังต่อมาผมทราบว่าท่านผบ.ตร.เสรีเนี่ยท่านถอนนะเมื่อท่านถอนเนี่ยมันก็ไม่มีผู้เสียหายมันก็ไม่มีใครติดตามคดีนะครับวันนี้ผมก็มายื่นกล่าวหานายกรัฐมนตรีนะกรณีปฏิบัติหน้าที่มิชอบนะแต่งตั้งผบ.ตร.ที่ผ่านมาโดยมิชอบนะครับเพราะว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยตามหลักเกณฑ์นะครับนะจะต้อง หลักเกณฑ์มีอยู่2ข้อเองนะครับ1อาวุโสนะ2ประสบการณ์ความรู้ความสามารถนะในงานสืบสวนสอบสวนในงานป้องกันปราบปรามนะครับแต่ถ้าไปฟังในคลิปต่างๆเนี่ยนะที่มีการแถลงนะครับก็บอกว่าแต่งตั้งโดยอะไร สามารถสนองนโยบายรัฐบาลได้นะครับเป็นที่ไว้วางใจซึ่งมันไม่ใช่หลักกฎหมายนะครับทีนี้ ผมก็ต้องกราบเรียนว่าถ้ายังถือเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปองค์กรนี้ก็ไม่ต้องใช้พรบตำรวจฉบับนี้นะครับนะถ้าไม่ใช้พรบตำรวจฉบับนี้ก็ควรต้องแก้ไปเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อยังมีพรบตำรวจฉบับนี้อยู่นะครับก็ต้องยึดตามหลักกฎหมายแล้วก็ต้องกราบเรียนว่า อย่าไปเข้าใจนะครับว่าการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านไม่ยกมือนะครับ ไม่ได้หมายว่าความผิดนั้นไม่เกิดนะครับนะเพราะว่าท่านเป็นผู้เสนอชื่อ นะและอย่างการพิจารณาที่ผ่านมา รองรอยอาวุโส1นะครับนะวันนั้นผมอาวุโส2วันนี้ ถ้าว่าตามสิทธิ์อาวุโส รองรอยต้องเป็นผบ.ตร.แต่ว่าวันนี้ท่านโอนไปเป็นเลขาสมช.แล้วก็ว่างไปตามขั้นตอนนะครับนะเพราะนั้น วันนี้ก็ทำไปตามกระบวนการทีนี้ถามว่า วันนี้ผมยื่นตัวเองเป็นพยานผู้เสียหายนะเพื่อจะได้ติดตามคดีแล้วปปช.พิจารณาอย่างไรนะครับปปช.ก็จะแจ้งผลมาให้ผมทราบผมจะเอาผลนั้นเนี่ยนะมาแจ้งให้ประชาชนทราบนะครับนะประชาชนจะได้ทราบว่าการพิจารณาของปปช.นั้นเป็นอย่างไรนะครับวันนี้การดำเนินการต้องดำเนินการอย่างโปร่งใสเปิดเผยนะครับนะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อไม่มี พยานผู้เสียหายนะครับมันก็ไม่มีใครมาติดตามคดีแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้รับทราบจากท่านผบ.เสรีนะฮะว่าท่านถอนนะครับเมื่อท่านถอนผมก็ถือโอกาสมายื่นในคราวเดียวกันเลยเพราะไม่มีอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องเดิมอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าผมปรับเปลี่ยนรายละเอียดนิดหน่อยนั่นเองนะฮะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น2เรื่องนะที่ผมดำเนินการในวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนที่ สื่อจะถามต่อว่าเอาแล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งความกูรูเพิ่มไหมมีนะครับนะแต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวขอกำลังดำเนินการทางเอกสารอยู่เราจะไปฟ้องใครไปอะไรใครเนี่ยนะครับก็ต้องกราบเรียนว่าเราต้องดูให้รอบคอบนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างผมก็ทำตามกระบวนการของกฎหมายหลักกฎหมายนะครับ